สวัสดีครับผมมาพบกับบ่าวโน่ชาแนลครับผมมือนี้คนเก่าคนเดิมครับพี่น้อง มือนี้เขาก็ได้ไปขึ้นสินค้ามาจากระยองนะครับผมขึ้นสินค้ามาจากระยองครับผมมือนี้ มุ่งหน้าครับผมมุ่งหน้ากัน ไปทางครับผม นิคมอุตสาหกรรมเวลโกนะครับผมทางไปส่งคืนครับผม มือนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ ตอนนี้เราอยู่ที่ครับผม นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดระยองนะครับผม เพิ่งขึ้นงานเสร็จนะครับผมเพิ่งขึ้นขึ้นงานเสร็จแล้วเราจะไปส่งที่ นิคมเวลโกนะครับผมโบราณทางโบราณ ทางสาเชิงเทราโบราณพี่น้องเมื่อนี้ เพิ่งที่ขึ้นสินค้าเรียบร้อยนะครับผมเพิ่งที่ออกเดินทางครับผม เพิ่งจะออกเดินทางนะครับ นี่เป็นบรรยากาศขึ้นสินค้าเสร็จก็ที่ได้มุ่งหน้าเลยนะครับผม บรรยากาศตามถนนหนทางครับพี่น้องอันนี้จะเป็นเส้น เข้าตีแลนเส้นสามสามหนึ่งนะครับผมสามสามหนึ่งบ้านบึงครับผมแล้วก็ที่มุ่งหน้า อ่าบางนาตราดนะครับผม หรือว่าถนนเทพรัตน์นะครับผมมือนี้ เอาที่ได้เส้นทางใส่เส้นทางนี้ในการเดินทางนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศครับผมบรรยากาศ บรรยากาศระหว่างทางครับพี่น้องให้พี่ให้น้องเมืองนะครับผมมือนี้ มือนี้รถกับว่าหลายบันไดนะครับผมมือนี้ครับ เป็นวันหยุดนะครับผมแต่ว่าเอามาขึ้นสินค้าเพื่อที่จะค้างส่งพรุ่งนี้นะครับผมหรือว่า คืนนั่นแหละครับพี่น้องอ่า อันนี้ก็รถที่เขาใส่ครับตอนนี้ก็เป็นฮีโน่วิเตอร์ครับผมเครื่องสองร้อยหกสิบนะครับผมผมแปดเกียร์นะครับพี่น้อง แปดเกียร์ครับผมระบบแปดเกียร์นะครับผมมือนี้ แต่ว่าอะไรมาให้พี่รีวิวให้พี่น้องเบิ่งที่เที่ยวดอกแปดเกียร์นะครับผม ตอนนี้เขาถึงถนนสามสามหนึ่งแล้วนะพี่น้อง เขาก็ที่ได้ยูเทิร์นครับสามสามหนึ่ง อ่าตรงนี้อ่าบรรยากาศดีๆครับผม ถนนก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องวิ่งง่ายสะดวกสบาย ซ้ายขวาไม่มีอ่ะ ไป เข้ากันไปยูเทิร์นกลับนะพี่น้อง น้ำหนักที่ใส่มาก็ประมาณยี่สิบสี่ตันนะครับผม ยี่สิบสี่ตันรวมรถแล้วนะครับผมมือนี้ ยี่สิบสี่ตันรวมรถแล้วด้วยพี่น้องมือนี้กันถนนข้างบนกันสามสามหนึ่ง มุ่งหน้าสัตหีบระยองครับผมแต่ว่าบาวโนสียูเทิร์นกลับนะครับผมเพื่อที่จะไปเส้น อ่ามุ่งหน้าไปทางบ้านบึงนะครับผม ตอนนี้กำลังยูเทิร์นกลับบ้านนะครับผมเข้าที่ไปส่งงานทางฉะเชิงเทราเขาต้องยูเทิร์นครับผมเพราะว่าไปข้างหน้านี่มันจะไปที่สัตหีบระยองกว่าละครับสามสามหนึ่งเส้นนี้มุ่งหน้าไปนะครับ แต่บาวโนบ่ไปนะครับผมจะยูเทิร์นกลับเด้อครับพี่น้อง อ่า ไป ขับรถได้แต่ว่ารถหนักจักหน่อยพี่น้องมือ รถหนักจักหน่อย สับเกียร์ต่ำเกียร์สอง เกียร์สาม สับเกียร์สี่ ดีดขึ้นครับผมกระต่ายสับเกียร์ห้า อ่าพี่น้อง หลังจากสับเกียร์ห้าเรียบร้อยแล้วครับผม สับไปเกียร์หกแต่มันมีแปดเกียร์เลยพี่น้องมันอาจจะมืดจังไง ตอนนี้เขาสับไปเกียร์หกนะครับผม เร่งขึ้น ความเร็วอยู่ที่สี่สิบห้านะครับผม สับไปที่เกียร์เจ็ดรอบอยู่ที่ พันสี่นะพี่น้องรอบที่พันสี่นะครับผม สับขึ้นไปห้าสิบอ่าความเร็วห้าสิบครับผมรอบ อยู่ที่ประมาณพันสองนะครับพี่น้อง สับไปเกียร์แปด ยาวไปพี่น้องมือนี้ยาวไปยาวไป บรรยากาศ ระหว่างทางนะครับผม บรรยากาศระหว่างทางพี่น้อง อ่า ป้ายฟังนี่ออกซ้ายนี่จะไปท่าเรือแหลมฉบังนะครับผมหรือว่าไปแหลมฉบังศรีราชา ครับผมถ้าเกิดฉีกออกขวาตรงไปนะครับผมเพื่อนที่เขียนมา พนมสารคามนะครับผมหรือว่าฉะเชิงเทรานั่นแหละพี่น้อง อ่าบาโรกับที่มุ่งหน้าเส้นนี้นะครับผมสามสามหนึ่งนะครับพี่น้อง ตอนนี้เกียร์แปดกำลังขึ้นโน่นนะพี่น้องไม่รู้ว่าจะดันไหวบ่นะครับผมตอนนี้ลากเกียร์แปดความเร็วอยู่ที่หกสิบ เกียร์แปดอยู่ที่หกสิบนะพี่น้อง รู้สึกว่า ดันบ่ขึ้นพี่น้องดันบ่ขึ้น เดี๋ยวบ่าวโน่ ซับเกียร์เกียร์ไป เพราะว่ารถมันหนักนะครับรถมันหนักขึ้นหม้อหน่อยๆนึงหรอกพี่น้องแต่ว่ามันขึ้นไม่ไหวมันขึ้นซ่า บรรยากาศดีๆยามมื้อแลงครับพี่น้องยามมื้อแลง เออบรรยากาศดีๆยามมื้อแลงเลยด้านป่าก็เป็นภูเขาหมดแล้วพี่น้อง มาตรฐานมาตรฐาน ดันอยู่ที่เกียร์เจ็ด กำลังดันพี่น้องกำลังดัน อ่า รับชมที่จังหวัดใดกับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับพี่น้อง บรรยากาศ ระหว่างทางครับผมระหว่างทาง ที่จะไปส่งสินค้านะครับผมที่จะไปส่งสินค้า สับเกียร์แปดเหมือนเดิม อ่า นิ่งๆเห็นแล้วมือกล่อง พอแล้ว
อำลาพาจาก
คลิปนี้ฮะแค่นี้แหละครับพี่น้อง